สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อ่า กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาทดสอบเกียร์นะครับ ให้กับตัวละครตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ Erron Black สำหรับสกิล passive ของ Day of the Dead Erron Black นะครับ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง ของ Erron Black นะครับ เรามีโอกาสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะไม่เสียหลอดพลังงานนะ แต่พี่จะไม่พูดถึงสกิลทีมนะครับ แค่สกิลหลักก็พอนะสำหรับท่า Special Attack สอง ของ Erron Black นะครับ จะเป็น High Damage นะ แล้วก็ทำให้อีกฝั่งนะครับติดสถานะตาบอดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ที่เราติดให้กับ Erron Black กันเลยนะ ก็สำหรับเกียร์ที่พี่ใส่ให้กับ Erron Black นะครับ ที่ต้องการเน้นให้ Erron Black ใช้ท่าสองบ่อยๆนะ โดยจะมีตามนี้นะครับ ชิ้นแรกนะครับปืนของ Erron Black นะ มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตีทะลุการป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้นะ สกิลเกียร์เฉพาะของ Erron Black นะครับ เพิ่มความเสียหายมากขึ้นนะ ให้กับท่าโจมตีท่าหนึ่งและท่าสองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับ ได้ความสามารถนี้มานะ เพิ่มอัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ชุดเกราะของชาวคานนะครับเพิ่มอัตราการติด critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้าการ์ดเป็นระดับ X นะครับ จะเพิ่มเลือดตัวละครของเรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เกียร์ของ เออร์แม็กนะครับ Power Gen Boost นะครับ หรือสร้างพลังงานเร็วขึ้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากการ์ดใบนี้เป็นระดับ X นะครับ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง นะ เราจะเสียพลังงานแค่หลอดเดียวนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ การ์ดใบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้จาก Faction War นะ สกิลที่ดีของการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือสกิลสุดท้ายนะ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง นะครับ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ที่เราจะไม่เสียพลังงานทั้งสองหลอดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะ เราจะไปดูสกิลติดตัวหรือพรสวรรค์นะครับ ที่เรียกกันว่า talent นั่นเองสำหรับพรสวรรค์ที่พี่อัพนะครับสำหรับสายโจมตีนะครับ จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ตัวแรกนะครับ เราจะได้โบนัสมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวต่อมานะครับ ท่า Special Attack สอง นะครับ จะสร้างความเสียหายมากขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ต่อมานะครับ สาย Defense นะ หรือสายป้องกันนะครับ มีหนึ่งตัวนะ ลดอัตราการใช้หลอดพลังงานลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวละครที่ใช้นะ ก็สาย support นะครับ สายนี้สำคัญมากนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ หากเราโจมตีทะลุการป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เราจะได้รับหลอดพลังงานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตัวต่อมานะครับ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง นะครับ จะเสียพลังงานน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ตัวสุดท้ายครับ เวลาที่เราใช้ท่า Special Attack สอง นะครับ เรามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะ ที่เราจะไม่เสียหลอดพลังงานเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เท่ากับว่า Erron Black ตัวนี้นะ สามารถใช้ท่า Special Attack สอง ได้ฟรี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากสามอย่างรวมกันนะ สามารถ passive เกียร์ที่ติด และก็พรสวรรค์ talent นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา Erron Black ตัวนี้นะ ไปทดสอบกันเลยนะครับสำหรับด่านที่พี่จะมาทดสอบนะครับ ก็คือ Challenge ของ Thunder God Raiden นะครับ ด่านระดับสามนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แค่ Erron Black ตัวเดียวนะครับ เกียร์เซตนี้เป็นเกียร์เซตใหม่นะ ที่มีมาติด แต่ว่ามัน มันยังไม่สมดุลนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองอัพไปเรื่อยๆนะ โอเคครับสำหรับการใช้รอบแรกนะ เราเสียพลังงานไปแล้วหนึ่งหลอดนะ แต่ว่าเราเสียแค่หลอดเดียวนะครับ เนื่องจากสร้อยของเออร์แม็กนะ อ่า นี่เราไม่เสียเลยนะ ใช้ได้ฟรี มี unblock ด้วยเว้ย อ่า ไม่เสียอีกหลอดแล้วนะครับ สายใช้ท่าสองรัวๆนะสายนี้ รอบนี้เสียนะ อ่าแต่ก็นั้นแหละ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก มาโดนต่อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหมันแพ้แล้ว อ่าเห็นไหมครับใช้ท่าสองได้แล้วนะไม่เสียหลอดด้วย เปรี้ยง อ่ะจบแล้วนะครับจบเร็วมากเลย
Too little, too late.
สำหรับความคิดเห็นพี่นะพี่ว่าเกียร์เซตนี้มันก็โหดอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่สุดนะพี่ว่าถ้าเกิดพี่ปรับแต่งเกียร์พี่ว่าจะใส่ที่มันทำให้อีกฝั่งนะครับติดสถานะให้มากกว่านี้นะเพราะตอนนี้มันมีแค่ติดสถานะตาบอดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้ท่านะเกิดว่าพี่หาเกียร์ใหม่ได้นะเดี๋ยวเราจะมาลองที่ด่านสามสิบระดับห้ากันนะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรหรือว่าอัปเกรดเกียร์อันไหนนะครับแล้วก็คอยดูกันนะ